ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้มาเช้ามากๆเลย บรรยากาศดีดี อากาศเย็นมากด้วยวันนี้ เช้าวันนี้ ก็อยู่ในระหว่างการเดินทางนะคะ เดี๋ยวจะมี เอ่อ เป็นอีกคลิปหนึ่ง เอ่อ จะถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวให้ดูด้วย นี่ก็ระหว่างการเดินทาง ภาพยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่ายังไม่มีแสงพระอาทิตย์ยังไม่ค่อยขึ้น แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นว่าถ้ารถเราไม่วิ่ง จะมีเสียงนกเยอะมาก แต่นี้พอดีจังหวะรถวิ่งลมก็แรง เราก็เปิด หน้าต่างแอร์เปิด กระจกรถไว้ด้วย ก็เลยมีเสียงลมเยอะไปหน่อย การเดินทาง ยามเช้าก็จะประมาณนี้เลย ให้สดใสสดใสมีความสุขกับการทำงาน ในวันนี้กันนะคะ วันนี้จะได้มีโอกาสมาถ่ายสถานที่จริงแล้ว หลายวันก็นั่งมโนมโนเอออยากมาเนอะอยากมาอยากมา แต่ก็ไม่ได้มาไม่มีโอกาส หรือประมาณว่าก็ตัวเองตื่นสายมากด้วย แต่วันนี้ตื่นแต่เช้า ตั้งหน้าตั้งตา จะมาถ่ายสถานที่ต่างๆ บรรยากาศยามเช้าสบายๆนะคะ นี่เจอภูเขาแล้ว ก็ ยังอยู่ระหว่างการเดินทาง ภาพอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่า รถวิ่งเนาะ โอ้พระอาทิตย์ใกล้จะขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งให้ดูนะคะ ตรงนั้นจะเป็นสถานที่สวยงาม อากาศก็เย็นมากด้วย ท้องฟ้าสวย วันนี้ ตอนนี้ประมาณกี่โมง ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่ากี่โมง หกโมงหรือเปล่า เพราะไม่มีนาฬิกาดูเลย